นี้เราจะมารีวิว beybladex UX 03 ก็คือตัว Wizard Rod ของเรานั่นเองตัวเหลือง ซึ่งจัดเป็นหนึ่งในตัว meta ที่อันดับ top เวลาไปแข่งงานไหนก็มักจะเจอตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นงาน G3 งาน G2 งาน G1 งาน G3 คือการแข่งขันทั่วๆไป งาน G2 คือการแข่งขันระดับจังหวัด ส่วนงาน G1 คือการแข่งขันเพื่อคัดตัวแทนไปแข่งที่ต่างประเทศ เรามาดูที่ตัว base ของ Wizard Rod ตัวนี้ก่อน ตัว base จะเป็นทรงกลมเพื่อที่จะกระจายน้ำหนักได้ แล้วก็สามารถป้องกันได้ด้วย คมโจมตีจะมีไม่มาก เนี่ยจะมีจุดอยู่ 5.1 2 3 4 5 จะเป็นทรงของมัน แล้วมันจะใหญ่มาก ใหญ่กว่าตัวอื่นๆ เมื่อเปรียบเทียบดูกับตัว ไพโทรนาเพสนะครับ เนี่ย ซึ่งตัวใหญ่กว่า คราวนี้เรามาดูที่นี่ครับ ของแท้จะมีหมุดแบบนี้ 1 2 3 4 5 5 จุด อันนี้จะเป็น A4 A4 นี่ก็คือเป็นล็อตที่ผลิต คราวนี้จะเป็น ratchet ratchet จะเป็นนี่570 1 2 3 4 5 จะมี 5 ปุ่ม ส่วน 7 ให้ดูตรงนี้ เรานับตรงไหน ตรงขีดเล็กๆ 1 2 3 4 5 6 7 เป็นการเสถียรให้มันเสถียรขึ้น เพิ่มน้ำหนักขึ้น กระจายแรงหมุน กระจายแรงเหวี่ยงมากขึ้น อันนี้จะเป็น ratchet และ ratchet ของแท้จะเป็นแบบนี้ น็อตจะเป็น3แฉกแบบนี้ แบบนี้นะครับ ตรงนี้สามารถล็อกปรับได้ ไม่แน่ใจว่ามันจะหมุนซ้ายหรือหมุนขวาได้หรือเปล่านะ คราวนี้เรามาดูที่บิด อันนี้เขาเรียกว่าบิดดิสบอล นี่เราของแท้น็อตจะเป็นแป้นๆแบบนี้ และทรงคล้ายๆเหมือนจาน นี่ข้างล่าง กลมๆ และเมื่อเอาทั้ง3ส่วนมาประกอบกันปึ๊บล็อกนี่ล็อกที่1ล็อก2ล็อก3ก็จะได้แบบนี้ Wizard Rod Aero สามารถเอาไปแข่งขันได้ ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขัน one on one หรือ T on T บางที่ one on one จะโดนแบน แต่ T on T ไม่โดนแบน เดี๋ยวมาดูตอนหมุนกันว่าจะหมุนเป็นยังไงไป ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่สำหรับสมควรมีติด deck ไว้ เป็นตัวที่ทำคะแนนเกือบ 100% เลย เรื่องราวดีๆเยอะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะครับ